นี่พี่จะตัดตรงไหนก่อน
อัดเนี้ยเนี่ยเอาลองสักทีที่จะได้ตัดแล้ว
เอาหมุนเข้าไป อ่ะ
คนที่นอนเนี่ย
เออปิด
อืมเนี่ยปิดเลย เออนั่นแหละท้าเนี่ยถูกแล้วจะไปไหนแล้วโอ้ฉลาดจัง
ฉลาดน้อยนะพวกเราเนี่ยเออ
นั่นแหละแค่นั้นนะพอ
ถ้ากันเป็นช่างไงก็เป็นช่างเองซะสิ
วางแค่นั้นแหละ
เออถ้าโง่
แล้วก็ออกไปเอานู่น
เอ้ยไม่ใช่ ถ้าฉลาดก็เป็นช่างเอง
นี่ นี่ออกไปเอาแผ่นนั่นน่ะ
ไป
แต่เวลาเชื่อมลองไม่ได้นะแผ่นนู้นนะ
ไหน
นู้นน่ะ
มันร้อนใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะรู้ว่า
อ๋อ แผ่นแผ่น
ตัดตัดได้ ตัดลองได้ ลองลูกไฟใช่
แผ่นอะไร แผ่นอะไรวะ แผ่นไม่ไม่ใช่น่ะ
พี่ลินหลังอยู่ข้างล่างมองลูกไฟมันนะดูฟันนะ
เหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเพื่อนวิ่งเข้าไปตรงไหนไฟลุกบึ๊บ
มันมาตาม
แผ่นเดียวแหละนั่นนะขยับเอา
มันมาตามลมด้วยใช่ไหมวิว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 
จะได้ไปตัดผมเสร็จแล้วอะ
ฮะ
เสร็จแล้วจะได้ไปตัดผม
อ้าวไม่ไปกินหมูกระทะเหรอ
อืม
พี่ลินดันดันให้คลิปนี้ที
อ่า
เออนะ
นี่นั้นมาไปทางนี้นี่ลองกระเบื้องไว้นู่น
อันเนี้ยเหรอ
เออแผ่นนั่นน่ะ
เดี๋ยวเอาอีกแผ่นก็ได้เนี่ยลองเย็ดด้วยดีแล้ว
เอามานี่ก็ได้มา เออ
เออเออลองเลยลองเลยอยากลองลองเลย
เดี๋ยว ไฟมันลุก
ไม่ใช่เดี๋ยวเวลาเชื่อมมันลองไม่ได้
เชื่อมลองไม่ได้มันก็ลนที่นอนน่ะดิ
ก็ขยับหมายไปไง
อ๋อเอามา
ให้มาลองลูกไฟนี้เถอะ
อีกพอไหม
อ้าวปักปักไปไหน
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
พอแล้ว
เนี่ยน้ำท่วมนะเนี่ยลอกหมดเลย
ว่าหนูหมุนแผ่นดีแล้วใช่ป่ะ
หืม
หมุนแผ่นมายังหมุน
ตอนนั้นน้ำท่วมเนี่ยฝนตกน้ำท่วมโอ้โหนั่งดูน้ำท่วม ไอ้นี่นั่นหมดเลย กระเบื้องไอ้สีถลอกถลกเลยไม่ทำไม่เทิมมันอะเสียดายเงิน เก็บเงินไว้กินหมูกระทะ
ตัวเล็กตัวนี้ตัวเลือดตัวนึงปื๊ดตัวนี้ตัว